จุงครับ
ครับสวัสดีครับ
กลับมาอยู่กับบ้าน GMMTV
ครับ
เออเป็นไงบ้าง
ก็สำหรับเป็นน้องใหม่ GMMTV ครับก็ดีใจครับที่ได้มาเจอแบบสภาพแวดล้อมใหม่ๆในการทำงานใหม่ๆแล้วก็คนใหม่ๆเราก็จะบอกว่าพี่ๆนักแสดงทุกคนที่อยู่ใน
อืม อืม
GMMTV ก็เหมือนต้อนรับกันอย่างดีครับ
อืม
ทุกคนน่ารักกับผมมากก็ครับดีใจครับ
พอมาอยู่ย้ายบ้านปุ๊บก็มีผลงานอะไรให้เห็นกันเลย
ใช่
เหมือนกับขึ้นแท่นลูกรักไหมยังไง
ครับใช่ ไม่หรอกครับจริงๆก็คือแบบเหมือนก็ผู้ใหญ่ก็อยากจะขอบคุณผู้ใหญ่ดีกว่าครับก็ผู้ใหญ่ให้โอกาสเราให้เราแบบได้มีผลงานอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณพี่ถานะครับขอบคุณพี่ถาก็ขอบคุณผู้ใหญ่ครับก็จะทำโอกาสนี้ให้เต็มที่ครับ
อา อืม <chuckles> อืม
แล้วยังไงโดนใครรับน้องยังไงบ้างเอ่ย
จริงๆมีใครรับน้องไหมจริงๆเหมือนในสถานการณ์โควิดด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เหมือนไม่ได้เข้าตึกมากอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนจะเราก็ได้มีออกกองกับพี่ๆนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยครับก็เหมือนจะ
อืม อา
เล่นเล่นแกล้งกันมากกว่าในกองอะไรอย่างงี้ครับ
เออ
ครับถ่ายแบบ Story ตอนเขานอนหลับบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เราแกล้งเขา
ใช่ครับ
เหมือนกับว่าพอเรามีผลงานมาแล้วก่อนหน้านี้พอมาผลงานซีรีส์ใหม่หลายคนก็โฟกัสแล้วก็ลุ้นกันพอสมควรกับสิ่งที่จะได้เห็นกัน
ครับ ครับ
มีแอบกดดันในใจยังไงไหม
ครับก็จริงๆก็แอบกดดันครับแต่แบบเหมือนรู้สึกว่าเราดีใจมากกว่าที่เราได้รับโอกาสครับก็อยากจะขอบคุณทุกคนครับที่แบบสนใจในตัวเราในช่วงนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่แบบให้กำลังใจเราในผ่านช่องทาง
อืม อืมๆ
Social Media อะไรต่างๆครับก็อ่านทุกอันเลยครับครับ
อืม กับเส้น อืมกับเส้นทางการที่เติบโตขึ้น
ครับ
อย่างงี้เราวางแผนไว้ยังไงบ้างกับการเข้ามาร่วมกับงานกับ GMMTV
ครับตอนนี้ก็ วางแผนยังไงบ้างก็สำหรับปีนี้ก็จะมี StarAndSkyTheSeries ครับแล้วก็อยู่ในเรื่องแล้วแต่ดาวครับก็ตอนนี้ก็พวกผมก็ถ่ายทำไปแล้วประมาณ80-90%ก็ใกล้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็จะบอกว่าพวกคนไม่ว่าจะเป็นทีมงานผมหรือว่านักแสดงทุกคนอะไรอย่างงี้ครับก็เต็มที่มากๆครับก็อยากให้ทุกคนติดตามครับ
อืม เออ
ก็เร็วๆนี้แน่นอนครับ
พอหลังจากที่เราประกาศแบบโอ้โฮเปลี่ยนโปรฟงโพรไฟล์แบบข้อมูล contact ใดๆใน
ใช่ครับเฮ้ยผม
โลกออนไลน์นี่คือแฟนๆแบบอื้อฮือ
โอ้โฮผมจริงๆก็ภูมิใจจริงๆภูมิใจครับก็วันนั้นก็
ทวิต <chuckles>
แบบแม่โทรมาจุงลูกเปลี่ยนได้แล้วนะลูกอะไรอย่างงี้ก็แบบเราก็เฮ้ยเราจะขึ้นเป็นแบบเป็นนักแสดง
เออ อา
GMMTV แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็ดีใจก็ตื่นเต้นครับมันหลังจากที่เราเปลี่ยนอะไรอย่างงี้ครับเปลี่ยนโพรไฟล์มาเป็นนักแสดง
เออๆๆ อืมๆ
GMMTV ก็แบบมีเสียงตอบรับกับแฟนคลับหลายๆคนอะไรแบบแล้วก็มีแฟนคลับ
เออๆ
GMMTV อะไรอย่างงี้ก็ติดตามมาก็อยากขอบคุณทุกคนที่ซัปพอร์ตแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ
อา
ยอด follower มันเยอะขึ้นเปล่า
ครับ ผมจำได้ว่า2วันนั้นขึ้นมา10,000อะ <chuckles> ใช่ 2วันขึ้นมา10,000ก็ตกใจเหมือนกันครับเพราะว่าเหมือนมันก็ไม่เคยแบบไม่ค่อยมีแบบรวดเดียวเร็วขนาดนี้อะไรอย่างงี้ครับ
อืม จริงๆแล้วห่างจากเรื่องของงานตรงนี้มันมานานขนาดไหนอะ
ประมาณ 6-7 เดือนครับก็คือเหมือนมันมีแบบ
เออ เกือบๆปีเนาะ
ใช่ประมาณ6-7เดือนก็เหมือนแบบไป เหมือนมีภารกิจไปจีนด้วยอะไรอย่างงี้ครับแต่มันอะไรต่างๆนานาที่แบบเหมือนสถานการณ์โควิดหรือว่า
อาๆ อืม
มัน สิ่งที่เป็น beyond control ที่แบบเราควบคุมไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับทำให้เราต้องแบบกลับมาไทยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่แบบก็เหมือนแบบเหมือนก็เหมือนประตูหนึ่งปิดประตูหนึ่งเปิดก็เราก็ได้เหมือนรับโอกาสในไทยครับ
อืม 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 ก็ได้ไปเรียนรู้ประสบการณ์กันไปในต่างประเทศ
ใช่ๆก็เหมือนได้ประสบการณ์ครับแบบเหมือนได้ภาษาจีนอะไรอย่างงี้ครับ 你好大家好อะไรอย่างงี้
อา เออ
ครับ
อ่ะแล้วอย่างนี้พูดถึงทางฝั่งจีนแล้วก็ยังได้คุยกับพี่ นายอยู่ไหม
พี่นายเหรอครับ
อืม
ก็ติดต่อกันปกติครับแต่ช่วงนี้แบบเหมือนต่างคนก็แบบเหมือนต่างทำงานต่างไปฟิตเนสพี่นายเขาก็มีงานของตัวเองครับก็เหมือนแบบต่างคนต่างเติบโตในทุกๆแบบทิศทางของตัวเองอะครับ
อืม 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 อืม
ก็ ก็คุยกันเหมือนเดิมครับ
เออ
ใช่ครับ
หลายคนแอบโฟกัสว่าเออความสัมพันธ์ใดๆหลังพอหลังจากต่างคนต่างแยกย้ายกันไปทำงาน
อ๋อก็ยังเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมครับก็ยังอันนี้กันดีแบบความสัมพันธ์ก็ยังดีอยู่ครับก็แบบติดต่อกันบ้างแต่อาจจะช่วงหลังที่ไม่ได้ติดต่อเพราะว่าเหมือนแบบงานพี่เขาก็เยอะด้วยอะไรอย่างเงี้ยแบบเขาเป็นศิลปินประเทศจีนแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อา เออ เออ <chuckles>
ครับแต่ผมก็ตอนนี้ก็เป็นนักแสดง GMMTV แล้วนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับผม
เอ อ มีความขิงกันนะ
ไม่ขิงไม่ขิงเราไม่ขิงเราภูมิใจเราภูมิใจเราภูมิใจที่ได้รับโอกาสครับขอบคุณพี่ถาอีกรอบครับ
<chuckles> อืมๆๆ เอออันนี้เรียกว่าอยู่เป็น
ครับ
<chuckles>
ครับ
จริงๆแล้วกับพี่นายแบบได้คุยกันเยอะขนาดไหนแบบให้กำลังจงกำลังใจไหมตอนที่แบบพี่เขาไปประกวดที่นู่น
ก็ดีใจครับที่แบบพี่เขาได้เดบิวต์อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็ไม่ตอนแรกก็เราก็ไม่คิดว่าแบบจะแบบขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เป็นคนเก่งมากครับก็แบบยินดีกับเขาด้วยครับ
อืม อืมๆ เออๆ มีแบบ plan จะมี moment 2คนแบบได้มาจงมาเจอกันหรือแบบไลฟ์คุยกันใดๆไหม
ผมว่า
ต้องรอดูเนาะ
น่าจะเป็นแบบปนั่นแหละครับแต่อย่างที่ทุกคนรู้อะครับ
เออ อืมๆๆ
ทุกคนน่าจะรู้อะครับว่าแบบอาจจะโอกาสอาจจะค่อนข้างน้อยใช่ๆใช่ครับ
เออ
แต่ว่าเราก็ยังคงคุยกันเป็นพี่เป็นน้องกัน
ใช่ครับคุยกันเป็นพี่เป็นน้องปกติครับใช่ครับไม่ได้แบบเกลียดกันอะไรอย่างเงี้ยไม่มีครับต่อให้แบบเหมือนแบบอาจจะไม่มี interact กันมากอะไรอย่างเงี้ยในแบบ Social Media แต่แบบก็แบบ ก็ไม่ได้เกลียดกันอะไรครับก็แบบเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมครับ
ตอนที่เขาประกวดเราก็โหวต
ใช่ๆแบบพี่เขามีเขาเรียกว่าอะไรพี่มีผลงานใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็ยินดีกับพี่เขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนนี้ plan ปีหน้างานของเราเป็นไงจุง
ครับปีหน้าครับก็หลักๆเลย
จะได้เห็นอะไรเยอะมากขึ้น อืม
หลักๆเลยนะครับก็จะเป็น StarAndSkyTheSeries ก็
อืม
ที่ผมกับดังนะครับอยู่ใน
อา
เรื่องแล้วแต่ดาวครับก็
ครับ
ก็จะมีเรื่องนี้ครับส่วนถ้ามีผลงานหรือว่าอะไรอย่างอื่นที่แบบ
อืม
จะออกมาจากทาง GMMTV ครับก็อยากให้ทุกคนติดตามได้ทาง
เออ
ทุกแพลตฟอร์มของ GMMTV ครับ Facebook IG Twitter ทุกแพลตฟอร์มเลยครับติดตามได้ครับก็ฝากด้วยครับ
โอเคไหมขอบคุณครับจุงขอบคุณครับ